โอ้ย ใจ โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยเป็นภาพผู้หญิงแก่ๆยืนอยู่เงี้ยเชี่ยมันหลอนนะเว้ย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผมแอปอมตัน ครับผมโอ้โหเช้าจัดเลยคุณผู้ชมตอนนี้9โมงกว่านะฮะคือคุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับคือเพิ่งตื่นเลยนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการนักสืบ เอฟครับผม รายการนี้นะต้องขอบอกเลยว่ากระแส EP และ EP 2เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมซึ่ง EP นี้เนี่ยผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้แบบเรื่องไหนที่แบบเราไปค้นหาแล้วแบบทั้งผมทั้งคุณผู้ชมไม่เคยรู้แล้วผมไม่เคยแบบศึกษามาก่อนเลยปรากฏว่ามันมีอยู่หนึ่งคอนเทนต์ฮะที่แบบพิมพ์อยู่หลายคอมเมนต์มากนั่นก็คือตำนานยายสาครับคุณผู้ชมเอ้ยตำนานยายสาเหมือนผมเคยเห็นแบบแวบๆผ่านหูผ่านตาเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่า detail ข้างในจริงๆมันคืออะไรแล้วก็คุณยายคนนี้เขาคืออะไรกันแน่เอางี้ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าตำนานยายสาคืออะไรเราจะไปค้นหาความจริงกันกับนักสืบเอฟใน EP นี้และก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม
Hello? Yes?
โอเครายการนักสืบเอฟตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Google กันที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตำนานยายสา นี่ครับตำนานยายสาอ่าวนางสมิลาตำนานยายสาสาย ยายสาก็มียายสายก็มาคืออะไรเนี่ย อ๋อเขาอยู่จังหวัดกระบี่เหรอแล้วอ่าวนางกับสมิลามันต่างกันยังไงอ่ะอ๋อไม่รู้เดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนละกันยายสาคือใครทำไมต้องยืนรอผัวที่แหลมอ่าวนางโอ้อ่ะมาเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันขออนุญาตทางเว็บอีจันด้วยนะครับผมอยู่ก็ไม่กลัวตายก็ไม่กลัวเปิดตำนานความรักการรอคอยยายสาผ่านศิลปะร่วมสมัยนานาชาติที่แหลมอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานความรักเหรอผมนึกว่าเกี่ยวกับแบบเอ้ยเรื่องหลอนเรื่องแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เหรอฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยละกันช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ละนานมากเลยครับผม <laughs> เราคงจะได้ยินข่าวที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมให้ความสนใจงานศิลปะยายสาที่ตั้งอยู่บริเวณแหลมอ่าวนางหมู่ที่2บ้านอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่แล้วงานศิลปะยายสานั้นคืออะไรทำไมคนต้องให้ความสนใจกันเยอะขนาดนี้โอ้ย ใจ <laughs> แอบเวงเวงเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเลื่อนมาดูภาพพอดีนะฮะอ่ะข้อมูลเขาบอกไว้ว่ายายสานะฮะเป็นงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2561 โดยนายคามินเลิศชัยประเสริฐศิลปินชาวไทยที่นำเสนอผลงานนี้ในงานศิลปตกรรมร่วมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบนนาเล่ของจังหวัดกระบี่เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมาภายใต้คอนเซปต์ No Sunrise No Sunset ก็คือไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นและไม่มีพระอาทิตย์ตกนั่นเองครับ คอนเซปต์ค่อนข้างแปลกนะครับและหลังจากที่งานนี้ได้จบลงไปเป็นเวลากว่า 2 ปีเนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมเยียนและถ่ายภาพถ่ายคลิปลงบนโซเชียลเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจนมีคนให้ความสนใจและเดินทางไปเยี่ยมชมถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมากหรือในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่มีกล้วยวงสแตมศิลปินนักร้องชื่อดังได้นำตำนานความรักของยายสาไปแต่งเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักและการรอคอยให้ความรักนั้นกลับมาครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคือตำนานยายสานี่ไม่ได้แบบเป็นเรื่องหลอนอะไรแบบที่ผมเข้าใจใช่ปะเพราะว่าเวลาเรา search คำว่าตำนานยายสาปุ๊บเนี่ยใน Google เราก็จะเห็นแบบโอ้โห คุณผู้ชมเนี่ยเป็นภาพผู้หญิงแก่ๆยืนอยู่เงี้ยเชี่ยมันหลอนนะเว้ยผมเห็นตอนแรกผมคิดว่าแบบมันน่าจะเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ๋อจริงๆมันคือตำนานความรักใช่ป่ะอ๋อนี่คือเขาเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะเห็นยายสายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้เข้าใจได้เข้าใจได้เชี่ยแต่เอาจริงก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมโอ้นี่ไงนี่ไงมันทำเป็นแบบแท่งเขาเรียกว่าอะไรแท่งกระจกเลยนะคุณผู้ชม สวยงามสวยงามอุ้ยอยากไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เชี่ยเอาจริงตอนกลางคืนเดินเข้ามาก็วังเวงอยู่เหมือนกันเดี๋ยว อะไรอยู่เนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมาดูข้อมูลกันต่อแล้วกันโอเคเขาบอกว่าสำหรับตำนานของยายสาที่นายคามินเลิศประเสริฐชัยศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนี้ขึ้นมาต้องการจะสื่อเรื่องราวของหญิงชราคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงๆเป็นชาวจังหวัดกระบี่อายุ 89 ปีที่ต้องอาศัยอยู่บ้านเพียงลำพังประทับใจคำพูดที่ว่าอยู่ก็ไม่กลัวตายก็ไม่กลัวจึงเลือกเรื่องราวของเธอมานำเสนอเป็นตัวแทนมนุษย์ที่วันหนึ่งก็ต้องมาถึงจุดนี้และเธอเป็นผู้ศรัทธาในความรักโดยเธอจะเฝ้ารอคอยสามีที่ล่องเรือสู่ท้องทะเลด้วยความหวังรอตั้งแต่เช้ายันเย็นยันหัวค่ำและรอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาก็จะกลับมานั่นเองโดยศิลปินท่านนี้นะครับได้สร้างกล่องขนาดใหญ่แทนถ้ำผิวด้านนอกให้มันแวววาวด้านในมืดทึบจัดวางถ้ำไว้ริมหน้าผาโดยหน้าผาเป็นทะเลกว้างส่วนภายนอกว่างเปล่ามีเพียงหุ่นของยายสาจัดวางลงตัวอยู่ตรงกลางพอดิบพอดีเป๊ะและหันหลังออกไปจะเป็นทะเลสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้อย่างพอดีเลยครับอ๋ออันนี้คือคอนเซ็ปต์แบบ no sunrise no sunset ใช่ไหมโอ้ โอเคโอเคเข้าใจได้อ๋อถือว่าตรงคอนเซ็ปต์อยู่นะคุณผู้ชมต่อมาฮะเขาบอกว่าจากการสอบถามในพื้นที่นะครับได้มีคนคนหนึ่งชื่อว่านายเจตอายุประมาณ34ปีซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเล่าว่าตนมาทำงานที่จังหวัดกระบี่มานานกว่า4ปีแล้วที่ผ่านมาเคยได้ยินชื่อเรื่องของยายสาแต่ไม่รู้ว่าแกเป็นใครและอยู่ตรงไหนเคยเห็นจริงๆก็แค่ใน TikTok จึงออกมาตามหาที่อยู่ของแกจนพบว่าที่อ่าวนางนี้มีตำนานของแกอยู่รู้สึกดีใจมากที่ได้พบรูปปั้นที่เหมือนจริงมากๆขนาดนี้และรู้สึกเหมือนกับว่าเมื่อมองรูปปั้นของยายสาในกล่องนี้อยู่เหมือนเจอเหตุการณ์จริงๆที่ผ่านมาและได้รับรู้ความรู้สึกของยายสาว่ายายสานั้นมีความรู้สึกเป็นยังไงตนรู้สึกประทับใจมากเหมือนยายสานั้นมีตัวตนจริงๆและฝากไปถึงคนที่ช่วยมาเที่ยวให้มาดูแลและรักษาความสะอาดด้วยเพราะปัจจุบันเสื่อมโทรมไปมากนั่นเองครับเฮ้ยเอาจริงๆถือว่าโอเคนะผมว่าโพสต์เดียวจบเลยอะเกี่ยวกับตำนานยายสาแต่แบบผมอยากเห็นภาพของยายสาแบบเต็มๆจังเลยแบบไม่ต้องมีภาพอะไรเงี้ยไม่ใช่ภาพอีหานี่อ๋อนี่ไงนี่ไงหุ้ยคุณผู้ชม เอาจริงเหมือนคนจริงๆมากเลยนะ อุ้ยเหมือนมากเหมือนมากเหมือนหุ่นขี้ผึ้งในมาดามกุโซ่เลยอ่ะ ผมรู้สึกทึ่งว่ะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำนานยายสาอีกไหมอ๋อน่าจะไม่มีแล้วนะอยากรู้ตำนานยายสาค่ะว่าเป็นมายังไงอ๋อโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีคอนเซปต์อ่านน่าสนใจมากมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกสักนิดหนึ่งแม้เวลาผ่านไปแล้ววันแล้ววันเล่าที่พระอาทิตย์ดวงเก่าลับขอบฟ้าหากยายสายังคงยืนรอสามีกลับมาอยู่ที่มุมเดิมที่อ่าวนางไม่เคยเปลี่ยนแปลงยายสาเปรียบเสมือนตัวแทนของความรักและการรอคอยคนรักของเธอจากไปเพื่อการเดินทางที่ค้นหาสัจจะพร้อมกับสัญญาว่าเมื่อเขาค้นหาสัจจะได้แล้วเขาจะกลับมาหาเธอก่อนที่พระอาทิตย์จะตกคุณคามิลเลอร์ประเสริฐชัยนะฮะศิลปินชาวไทยจึงนำผลงานนี้มาผูกเรื่องราวกับยายสาเข้ากับบริบทพื้นที่และทำให้เกิดหุ่นที่เหมือนจริงขึ้นมาและเป็นคอนเซปต์ no sunset no sunrise นั่นเองอ๋อ เข้าใจได้เข้าใจได้งั้นอันนี้ก็คือไม่มีตำนานของยายสาอะไรเพิ่มเติมแล้วถูกไหม แต่ว่ามันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมนี่ไงคุณผู้ชมยายสายังมีชีวิตอยู่ไหมเอาจริงเราไม่ต้องมาถามก็ได้บ้างว่าคุณยายตายไปหรือยังแต่ถ้าเกิดเรามีหุ่นรูปปั้นขนาดเนี้ยผมเดาว่าคุณยายแกแบบน่าจะเป็นตำนานไปแล้วอะฮะไม่งั้นเขาคงไม่หยิบเรื่องนี้มาทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรอกผมเดานะผมเดานะในมุมมองผมรู้สึกว่าถ้ามองแบบแรกเกี่ยวกับเรื่องของยายสาเห็นแค่ภาพผมคิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างนี้แน่นอนแต่พอมาหาข้อมูลจริงๆแล้วค่อนข้างน่าสนใจมากค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตำนานยายสามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแค่ภาพเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเรื่องของนักสืบเอฟในวันนี้ผมได้ข้อสรุปหนึ่งอย่างนั่นก็คือต่อให้เราจะเห็นภาพภายนอกมันน่ากลัวมันหลอนแค่ไหนหรือภายนอกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถบ่งบอกได้นะครับว่าภายในของเขานั้นเป็นยังไงกันแน่และฉะนั้นแล้วเราจงหาข้อมูลเพื่อตีความสิ่งเหล่านั้นให้ชัดเจนก่อนที่จะกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเราควรรู้จักใครคนหนึ่งให้มากกว่าสิ่งที่เราเห็นภายนอกเราอาจจะเห็นภายนอกเขาเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นคนที่น่ากลัวแต่ถ้าเราได้รู้จักเขาจริงๆเราอาจจะมองเขาในอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้ครับโอ้โห ยจบหล่อชิบหายชิบหายแล้วแม่งคลิปนี้อะไรวะเนี่ยนักสืบเอฟกลายเป็นรายการให้ความรู้และให้ข้อคิดไปแล้วนะฮะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมและวันนี้นะครับก็หมดไปแล้วกับตำนานยายสาครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณผู้ชมสำหรับนักสืบ FEP นี้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้ก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะสรุปก็คือเป็นหุ่นนะครับเป็นหุ่นจำลองที่โด่งดังขึ้นมานะครับจากการถ่าย TikTok จากการไปถ่ายเป็นไวรัลในโซเชียลซึ่งมีมาแล้ว2ปีนะครับที่สะท้อนเกี่ยวกับความรักนะที่คุณยายคนหนึ่งเขารอสามีกลับมานั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าอยากดูคลิปอะไรอยากให้ผมไปสืบอะไรอยากให้นักสืบเอฟนั้นไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เลยครับผมเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ผมเอฟ Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ